แรงใจไปบางคนไปบ่ได้ก็ส่งเงินมาซอย
รับแทนใช่ไหมคะ
ส่งเงินมาซอยเมื่อให้รวบรวมได้แล้วก็เออมา แบ่งกันจะสันแบ่งกัน
ศูนย์ศูนย์แปด บนสาม
เอาพอเด้อเอาพอให้มันไปได้ฮอดกรุงเทพนี่ก็พอแล้ว เออขากลับก็บ่เป็นหยัง ขากลับก็ยังมีพอเหลืออยู่ มันเป็นหยังตายแล้วที่ไปย่านยัง เงินในกระเป๋าก็ต้องเอามาช่วย นี่แหละเพราะว่าบ่ได้ประสานกันพวกหายก็บ่ได้ท่ายทะเบียนมามันมันยากแน่ ซาแน่กยามันพี่น้องเฮาบุญบ้านเฮาคนน่ะ บุญบ้านเฮาบุญบ้านเฮาบุญเขาจี บุญเขาจีเดือนสาม นะ ถ้านั่งอยู่ซื่อเนี่ยเข่าบ่เข่าเข้าปากเลย จับมือจับเข่าเขาใส่ปากแล้วมันจะกินได้อะ เออเพราะว่าขบวนรถ เสบียงของเขาก็มีอยู่ห้าคันมันครับ เพราะว่ามันสิซับกันอยู่ ไม่เคยกันนึงเก็บไว้หรอวะ ไม่เคย เอาไว้หรอวะไม่ เอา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  <laughs>
มองเอาหรอ เราไปร่วมที่ไซบัตร
นะครับ ครับ ครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรความจริงก็คือ
เราจะสู้กับความเป็นจริงอยู่แล้วความจริงวันนี้ เดี๋ยวเซ็นรับ
เซ็นเลยเซ็นเลย
เองเป็น
ได้สจเลยเนาะ
คนคนเราของเราทีหลัง
นี่ในรถมงเลย